ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้ายทำไมยังดึงรั้งทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม
ฮัลโหล อันนี้พนักงานใหม่เหรอ เดินเข้ามาได้เลย อ้าวทุกคน นี่เลมอนพนักงานใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อม่อนนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเลมอนก็ได้ค่ะ
ใช่เลย โดนใจฉัน
ไอ้แม็กเพื่อน
ว่าไง
พนักงานใหม่ที่บอสออสการ์แนะนำมาแม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ
เอาดี แต่นายมีแฟนแล้วนะ
ไม่เป็นไรเมียมันไม่รู้หรอก
ระวังโดนจับได้นะ ระวังโดนเชือดนะ
ทำไงได้ก็มันสวยอ่ะ
โอ้ เอาดีๆ
ไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆนะ
ระวังโดนนะ โอเค นายมั่นใจอะนะ
รู้มือเพื่อน
เออ รู้นะ
น้องน้อง
ค่ะ
เราอยู่แผนกเดียวกันอะแลกไลน์กันไว้ดีกว่ามีอะไรไม่รู้จะได้ถามพี่ได้
ได้ค่ะ
น้องเลมอนครับ
ว่าไงคะ
ทำงานเหนื่อยๆพี่ซื้อน้ำมาฝาก
ขอบคุณนะคะ
ทำด้วยนะครับ ที่นี่เป็นไงบ้างครับน้องเลมอน น้องเลมอนคิดถึงครับ พี่เจอร้านหนึ่งน่ากินมาก เป็นไงครับอร่อยไหมครับร้านที่พี่แนะนำ
อร่อยค่ะ
เฮ้ยผงซักฟอกหมดแล้วนี่หว่าให้มีนซื้อมาดีกว่า เอ้าแล้วตัดสายทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ว่างมั้งไปซื้อเองก็ได้
ใครโทรมาเหรอคะ
ไม่สำคัญหรอกครับก็แค่คนรู้จัก น้องเลมอนจะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
ไม่ค่ะ
เอางานแตกเราไปกันเลย
ไอ้มีนอีกละ เดี๋ยวบอกแฟนเลย
น้องเลมอนพี่มีอะไรจะบอก
ว่าไงคะ
เป็นแฟนกันไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอ วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ทำไมเขาโทรไปเมื่อตอนกลางวันไม่รับเลยอะไม่ว่างเหรอ
เปล่าก็ไม่ว่าง
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่า
หรอ ที่รักไปทำงานแล้วเหรอ
เออเออ
ขับรถดีๆนะ
อื
มีนเป็นอะไรทำไมต้องพูดจาแบบนี้เนี่ย เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย พูดแบบนี้เราทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่แม็กเพื่อนมีนนี่ ส่งอะไรมารูปมีนแล้วผู้หญิงข้างๆใครอ่ะ หรือที่ช่วงนี้มีนแปลกๆเพราะว่ามีชู้เหรอเนี่ย เจ๊มีปืนขายไหม
มี จะเอาแบบไหนอะแบบดีหรือแบบธรรมดา
แบบดีไปเลย
แบบสั้นหรือแบบยาว
แบบสั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
โอ๊ยอัดแก๊สก็ได้
ลูกโม่หรือแมกกาซีน
ลูกโม่
รอแป๊บ หมด
เอ้าแล้วเหลือแบบไหน
เหลือแต่กรรไกร
เออเอามา
เลือกเลย เอาแบบไหน
อะไรดีกว่ากันนะ
อันนี้ไป อันใหญ่
เดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะ ไปทำธุระก่อน
อ่ะตามใจตามใจ
ทำอะไรเนี่ย เจ็บ
ไอ้เลวสมควรตายแล้วเจ้าชู้แบบเนี้ย